ผมวิดีโอนี้เราจะมาเปลี่ยนแบตแท็บเล็ตซัมซุงกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น Tab A นะครับ 8.0 นะครับ ประมาณนี้ ก็มีแบตนะครับ เป็นโมเดล t295 นะครับ เวลาแบตนี้ก็หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ ตามร้านค้าทั่วไป เราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนกันนะครับคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม ตัวนี้นะครับแบตมันดันจอขึ้นมาเลยเห็นปะครับ พอผมเปลี่ยนแบตแล้วต้องติดกาวจอด้วย แบตมันบวมน่าจะบวมมาก เรามาเริ่มกันเลยครับผม อุปกรณ์นะครับก็จะมีไขควง1ตัวนะครับ ไขควงตัวนึงแล้วก็ตัวแกะขอบเครื่องหน่อยนะครับ มันจะต้องใช้ตัวงัดตัวเครื่องช่วยหน่อยนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าขอบมันจะแข็งนะครับ มันเป็นขอบอลูมิเนียม ขอบแถบตัวนี้ โอเค เรามาเริ่มกันเลย เราก็ถอดถาดซิมมานะครับ ถอดถาดซิมแล้วก็เริ่มแกะนะครับ ใช้เล็บไม่ได้นะครับ เล็บพังแน่เลยเพราะขอบมันแข็ง ต้องเอาอะไรบางๆสอดเข้าไปก่อน พอได้ประมาณนี้นะครับ งัดๆหน่อย นี่นะครับ แล้วก็กรีดลง ให้มันได้ในลักษณะนี้นะครับ วิธีการแกะ ง่ายนะครับผม ถ้าแกะอย่างนี้ ออกแล้วนะครับ แบตบวม ต่อมานะครับ ขันน็อตเลย ขันแค่2ตัวนี้พอนะครับ เปลี่ยนง่ายนะครับ แบตรุ่นนี้ เปลี่ยนง่ายแต่ว่าแกะฝาหลังยากหน่อยปลดขั้วแบตออกมาเลย ทีนี้นะครับเราไม่ต้องไปงัดนะมันจะมีที่ให้ดึงกาวอยู่นะครับ ที่ตรง หัวแบตของเขานะครับแล้วก็ค่อยๆดึงไป ค่อยๆดึงนะครับระวังมันขาดถ้ามันขาดเดี๋ยวมันจะเอาออกยาก แต่ถ้ากาวตัวนี้มันอยู่หลายปีแล้วมันก็มีสิทธิ์ขาดนะครับ โอเคครับมันจะมาได้ประมาณนี้กาวที่เขาติดอยู่ใต้แบต อุ้ยเห็นไหมครับขาดเลยผมดึงไม่ดี ถ้ามันขาดอย่างนี้ เราก็จะได้แบตออกมาแล้วนะครับ เป็นแบตซัมซุง แล้วก็ก้อนใหม่มาวางลงได้เลยครับผม ก้อนใหม่ตัวนี้ผมจะไม่ติดกาวนะครับเพราะว่าเวลาประกบฝาหลังอะไรเข้าไปมันจะแน่นสนิทพอดี กาวได้ไม่จำเป็นนะครับหรือใครจะติดก็ได้นะแต่ถ้าจะติดกาว ก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นกาวติดแบตโดยเฉพาะนะครับ เป็นกาวอย่างนี้ดีกว่า กาวแผ่นอย่างนี้นะครับ ไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับมันแน่นอยู่แล้วมันไม่หลุดหรอกเพราะว่าเราใส่ตัวล็อกข้อแบตไว้อยู่ ชึบ เอาตัวที่ล็อกข้อแบตมาใส่ด้วยนะครับแล้วก็ขันน็อตเข้าไปที่เดิม แค่นี้ครับผมเสร็จแล้ว ปิดฝาหลังได้เลยนะครับ ผมลืมติดกาวแล้วพอเดี๋ยวเราค่อยบีบกาวข้างหน้าด้านหน้าเลยก็ได้นะครับ เทสเปิดเครื่องนะครับ ปุ่มโฮมปุ่มเปิดเครื่องมันอยู่ข้างบนนะครับ ถ้าเป็นแท็บเล็ต Galaxy Tab A ขั้นตอนง่ายๆเปลี่ยนไม่ยากนะครับผมมีแค่อุปกรณ์บ้านๆนะครับ สังเกตดูว่าผมไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเยอะเลย ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่มีตัวงัดอย่างนี้เราก็หาอะไรมาประยุกต์พลิกแพลงกันเอานะครับ ตัวแกะขอบบอดี้ เป็นพลาสติกอะไรก็ได้ครับ เป็นพลาสติกของเล่นบางๆนะครับ บัตรเติมเงินหนาๆหน่อยก็ได้ มาพลิกแพลงแกะเอานะครับ แต่เล็บผมไม่แนะนำนะเพราะว่าถ้าใช้เล็บแกะเดี๋ยวเล็บมันจะเสียแบบเล็บของผม ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรามา test ชาร์จกัน test ระบบชาร์จหน่อยนะครับ บูที่โลโก้นานหน่อย ตอนนี้แบตมันอยู่ที่ 78 นะครับ ผมจะชาร์จเอาสัก 80 แล้วก็ส่งงานได้เลย เข้าไหม เข้าอยู่นะครับ โอเคครับผม หลังจากผมรอมาสักพักนะครับ ประมาณ 10 นาทีก็ได้แบตมาประมาณ 5-6% ได้เลยนะครับ ตอนนี้มันชาร์จอยู่ 83 เสียบชาร์จใหม่ โอเคครับ นี่ก็ผ่านนะครับ การเปลี่ยนแบตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลองมาใช้กันดูนะครับ วิธีเปลี่ยนง่ายๆ อุปกรณ์ง่ายๆหาได้ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอการเปลี่ยนแบตแท็บเล็ตผมจะขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้าครับผม